BUSINESSWORLD ในค่ำคืนนี้นะคะ ไปดูที่ประเทศจีนค่ะคุณผู้ชมเป็นผู้นำการผลิตไฟฟ้านะคะ จากพลังงานแสงอาทิตย์ ต้องบอกว่าเป็นแชมป์อันดับหนึ่งของโลกถึง แปด ปีซ้อน เขาทำได้อย่างไรไปติดตามกับคุณอีกเลยค่ะ
ผู้ชมครับข้อมูลจากกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศของประเทศจีนเขาก็ออกมาเปิดเผยตัวเลขข้อมูลการส่งออกตัวผลิตภัณฑ์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับของประเทศจีนในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมา พบว่าจีนเนี่ยส่งออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์คิดเป็นมูลค่าเนี่ยสูงกว่า สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินบาทเนี่ยนะฮะสูงถึงประมาณ เก้าแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวครับและตรงนี้น่าสนใจมากเขามีการคาดการณ์กันต่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การส่งออกนะก็จะเติบโตไปเกือบเท่าตัวเลยนะครับจะขยับขึ้นมากลายเป็น สี่หมื่นหกพัน ล้านเหรียญสหรัฐตัวเลขที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าว้าวแล้วนะฮะจะเพิ่มขึ้นไปกว่าเท่าตัวเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นเพราะว่าทางฝั่งของรัฐบาลจีนเนี่ยนะครับเขาเห็นความสำคัญของการพัฒนาในเรื่องของพลังงานสะอาดนั่นเองนะครับแล้วเขามองเห็นเทรนด์ของทั่วโลกด้วยนะครับอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปนะครับข้อมูลจาก Global Industry Analyst นะครับที่ออกมาบอกว่า ข้อมูลความต้องการในการใช้ตัวโซลาร์เซลล์ในตลาดโลกเนี่ยมีโอกาสเติบโตเป็นตัวเลขที่สูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เป็นบาทคือ สี่จุดสอง ล้านล้านบาทนั่นแปลว่าการที่ทางฝั่งของประเทศจีนมีการส่งเสริมอย่างเต็มที่ส่วนหนึ่งก็จะสามารถสร้างเม็ดเงินจำนวนมหาศาลกลับเข้าสู่ประเทศของตัวเองเพราะว่าจุดเด่นเลยนะครับของทางฝั่งของประเทศจีนคือการที่เป็นโรงงานผลิตแล้วก็ป้อนให้กับคนทั้งโลกเพราะเขามีโรงงานขนาดใหญ่และโรงงานแต่ละโรงงานเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาเริ่มมีการใช้ระบบ automation ระบบอัตโนมัติเข้ามาใช้แล้วนะครับนั่นแปลว่ายิ่งผลิตจำนวนเยอะเท่าไหร่ต้นทุนต่อหน่วยก็จะยิ่งถูกลงมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็มองเห็นนะครับว่าแต่ละประเทศมีการปักยุทธศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะมีการพัฒนาเรื่องของพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยอันนี้จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นก็แปลว่าเขาพร้อมที่จะมีการส่งออกไปอย่างเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่บอกว่ามีโอกาสเติบโตกว่าเท่าตัวเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากๆในขณะเดียวกันเขาบอกว่าถ้าตลาดต่างประเทศเริ่มมีการใช้มาตรการกีดกันทางการค้าต่างๆถามว่าเขาอยู่รอดไหมเอาแค่ภายในประเทศของเขาก็ได้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าเศรษฐกิจของประเทศจีนถึงแม้ว่าอาจจะเติบโตช้าลงก็จริงแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เบอร์สองของโลกและมีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนั่นแปลว่าความต้องการในการใช้พลังงานไฟฟ้าก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและเป้าหมายของเขาคืออยากจะพัฒนาเรื่องของพลังงานสะอาดนั่นก็แปลว่าพลังงานแสงอาทิตย์จะเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆนะครับในประเทศจีนนั่นก็เลยทำให้การที่สมมติทางฝั่งของต่างประเทศมีปัญหาจริงๆกับทางฝั่งของจีนเขาบอกว่าเอาแค่ผลิตแล้วก็ป้อนนะสำหรับการที่จะไปตั้งตัวโซลาร์เซลล์ที่อยู่ในประเทศจีนแค่นี้ก็อาจจะมากเพียงพอและและอาจจะคุ้มด้วยในมุมของภาคเอกชนนะเพราะฉะนั้นมีความได้เปรียบอย่างมากในเรื่องของกระบวนการการผลิตนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับถ้าไปดูข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับทางฝั่งของบ้านเรือนในประเทศจีนเขานิยมในการติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยถือว่าเติบโตก้าวกระโดดมากๆครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตัวอัตราส่วนที่เพิ่มมากขึ้นนั้นสูงเกินกว่าเท่าตัวด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสิบ สามเปอร์เซ็นต์ กำลังการผลิตรวมทั้งหมดคือ ยี่สิบเอ็ดจุดหก กิกะวัตต์นะฮะแล้วก็โซลาร์เซลล์ครัวเรือนเนี่ยตอนนี้สัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบเอ็ด นี่เกือบครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยไม่นับด้วยนะครับว่าส่วนราชการนะอาคารต่างๆเนี่ยเขาก็มีการติดตั้งตัวโซลาร์เซลล์ด้วยรวมไปถึงทางด้านของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาบอกว่าเขามองเห็นโอกาสที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการพูดถึงแนวทางในการส่งเสริมด้วยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการให้แรงจูงใจทางภาษีเข้ามาซึ่งทางฝั่งของผู้บริโภคบางคนเนี่ยตอนก่อนหน้านี้เองเขาอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญแต่ทางฝั่งของรัฐบาลจีนเนี่ยก็ใช้แรงจูงใจทางภาษีเข้ามานะฮะก่อนนะให้คนมาสนใจก่อนหลังจากนั้นโชว์ให้เห็นตัวเลขเลยนะครับว่าโอ้ถ้าคุณใช้นะคุณสามารถประหยัดพลังงานได้เยอะมากๆพอเป็นแบบนี้แล้วคนจีนก็หันมาใช้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตลาดภายในประเทศก็เติบโตโอกาสในการส่งออกก็มีสูงมากๆและนี่คือยุทธศาสตร์และก็วิธีคิดของประเทศจีนครับนี่คือ BUSINESSWORLD ครับ
ประเทศไทยก็อาจจะต้องเอามาเป็นกรณีศึกษาแล้วล่ะค่ะว่าเราจะมีหมุดหมายในการมุ่งไปสู่พลังงานสะอาดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ลดการพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch จับกระแสธุรกิจนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจครับ